จังหวัดนครศรีธรรมราชติดตามสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอใจยอดอุบัติเหตุลดลง พร้อมถอดบทเรียนกรณีมีผู้เสียชีวิต ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช นายสมพงษ์มากมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานประชุมติดตามสถานการณ์ประจำวัน ของการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช คณะทำงาน เจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุม โอกาสเดียวกันนี้ได้มีการร่วมประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ร่วมกับคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี เพื่อรับทราบข้อสั่งการ ติดตามและปรับเปลี่ยนแนวทางการปฏิบัติ เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ โดยทางคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจได้สั่งการเพิ่มเติมในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแต่ไม่มีคู่กรณีโดยให้เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุให้ชัดเจน รวมทั้งให้แต่ละจังหวัดได้วิเคราะห์การเกิดอุบัติเหตุ ในกรณีที่ผู้ขับขี่เป็นผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังได้ฝากถึงแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึง โดยให้มีการวิเคราะห์การเกิดอุบัติเหตุเป็นรายชั่วโมงด้วย อย่างไรก็ตามในส่วนของการประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์ประจำวัน การดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่ได้ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งเพื่อสร้างความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน รวมทั้งการดูแลเพื่อเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยห่วงเวลาของการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในช่วงของการเดินทางกลับ ซึ่งขอความร่วมมือจากทุกท่านได้ปฏิบัติตามแนวทางการป้องกัน และลดอุบัติเหตุของจังหวัดอย่างเคร่งครัดต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการตั้งด่านตรวจชุมชน เนื่องจากจะช่วยสกัดกั้นและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างเป็นรูปธรรม อย่างไรก็ตาม ส่วนอำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้สรุปรายงานการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นจำนวน สิบ ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ เก้า คน เป็นชาย หก คน หญิง สาม คน และมีผู้เสียชีวิตจำนวน หนึ่ง ราย โดยพฤติกรรมเสี่ยงที่ส่งผลต่อการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ มาจากไม่สวมหมวกนิรภัย คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้า มีสาเหตุหลักมาจากสภาพรถคิดเป็นร้อยละห้าสิบ ส่วนประเภทของยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุร้อยละเก้าสิบ เป็นรถจักรยานยนต์ และร้อยละเจ็ดสิบ เป็นการเกิดอุบัติเหตุบนถนน อบต ถนนในหมู่บ้าน และเมื่อสรุปข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สะสมระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ เจ็ดสิบหก คน เป็นชาย สี่สิบสี่ คน และหญิง สามสิบสอง คน มีผู้เสียชีวิต ห้า ราย เป็นชาย สี่ ราย และหญิง หนึ่ง ราย ส่วนอำเภอที่ยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี และยังไม่มีรายงานการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่เลยมีหนึ่งอำเภอ คืออำเภอพิปูน
ส่วนของความเร็วดื่มแล้วขับอื่นๆอีกสองนะครับ
แสดงว่า กรณีที่ลงดื่มแล้วขับก็ต้องขออนุญาตไปตัดออกนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้เมานะครับ ส่วนเรื่องหมวกกันน็อกก็อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะครับเพราะหัวไปกระแทกกับกับเสาไฟนะครับ แต่ทีนี้ว่าพอเช็คประวัติแล้วเนี่ยเขาเป็นโรคความเดี๋ยวให้ท่านให้ผู้กับปากพนัง
เลยฝ่ายเลขาจะได้สรุปได้ได้ได้จบเชิญเชิญท่านผู้กำกับครับ
เนี่ยท่านประธานและครอบครัวมาจุบครับ เอ่อของผู้เสียชีวิตของปากพนังนะครับ คือคือวันที่สามเอ็ดต่อหนึ่งเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่เรื่องเขาดาวที่ ที่นั่นแล้วเขาก็ทำวันที่สองต่อ แล้วก็ถามสอบถามเมียแล้วเขาโรคไขมัน ไขมันในเส้นเลือดสูงนะครับทานยาอยู่นะครับ น่าจะเกี่ยวกับโรคนี้มากกว่าพักผ่อนน้อยช่วงนั้นนะครับ
ฉลอง สิบ ปี Honda Scoopy i ใหม่คุมะมง Special Edition ส่งตรงความกวนจากญี่ปุ่นมาป่วนแบบจัดเต็ม ซื้อวันนี้ลุ้นบินฟรีคุมาโมโต้ สามสิบ รางวัล ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มีดีทีวี ทีวีของชาวนคร